สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์แนะนำ deck ในวันนี้นะครับผมเป็น budget deck อีกแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น budget ที่ budget จริงๆนะครับผมโคตรถูกเลยครับผมเรียกว่าถูกมากๆแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ในสายตาใครเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำกันนะครับ สำหรับ deck นี้นะครับโดเบิลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู deck list กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือโดเบิลนะครับสี่ใบเลยนะฮะ วาตะชิรากะนะครับตัวนี้นะฮะสี่ใบ ฮิแมงกะนะครับสี่ใบ โอโดริโดริ จี เอ็กซ์ นะครับหนึ่งใบ มาชาโดอาร์ตนี้นะหนึ่งใบแล้วก็มิวนะครับหนึ่งใบนะครับผมส่วนจี้นะครับก็คือเหล่าพลังงานพื้นฐานนะครับผมทั้งหมดเลยก็คือเก้าธาตุนะครับ ธาตุละหนึ่งใบนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับก็คือทั้งหมดเลยอะ ที่พื้นฐานที่เขามีในเกมโปเกมอนนะฮะก็คือเก้าธาตุนี้นะครับอย่างละใบแล้วก็ Twin Energy นะครับสี่ใบนะครับ ต่อไป ไอเทมนะครับมีควิกบอลนะครับสี่ใบ เลเวลบอลสี่ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสองใบ ตาประทับรีเซ็ตหนึ่งใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับสองใบทูลสแคปเปอร์หนึ่งใบ กู้คืนพลังงานหนึ่งใบคันเบ็ดธรรมดาสองใบลูกโป่งสองใบ แล้วก็เทรนนิ่งคอร์ดนะครับสองใบนะฮะ ต่อไป support นะครับจะมีแมรี่นะครับหนึ่งใบเอ้ยสองใบนะฮะ กุดมาฮารานะครับสองใบ งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับสี่ใบแล้วก็คำสั่งบอกบอสนะครับสามใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันครับ วิธีการเล่น deck นี้นะครับผมก็ เราจะเล่นก่อนก็ได้นะครับหรือเล่นหลังก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นก่อนเพราะว่า deck เรามันเป็นโปเกมอนที่ต้องแปลงร่างนะครับผม ก็คือถ้าเราเล่นก่อนนะครับเราก็ต้องพยายามตั้งฮิแมงกะนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ คือ สองถึงสาม ตัวครับกำลังดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเล่นที่หลังนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ สามารถใช้ท่าโจมตีของฮิแมงกะนะครับก็คือท่าเรียกเพื่อนนะครับผมติดจี้อะไรก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้ หนึ่งใบนะ เซฟ เออเดี๋ยวผมบอกนี้ก่อนดีกว่า อ่า ดาเมจหลักของเรานะครับมาจากตัวโดเบิลนะครับผมโดยท่าของเขานะครับจะติดจี้ใสนะครับ painting อ่า light painting นะครับผมโจมตีสามสิบบวกนะครับผมแล้วก็เอ่อ ดาเมจจะเพิ่มตามนี่นะฮะ พลังงานพื้นฐานนะครับ พื้นฐานนะ พวกนี้เลยฮะ นี่ ใบละสามสิบที่อยู่บนมือเราคือโชว์เฉยๆเลยอะ โชว์ไปมีกี่สีก็โชว์ไป สมมติว่ามีเก้าสีอ่ะสมมติว่าเรามีเก้าสีฟันเฟื่องละนี่เรามีเก้าสีบนมือเลยใช่ไหมใช้ท่าโจมตีใช่ไหม เราจะใช้นี่ฮะเราพูดถึงจี้ก่อนแล้วกันเนาะ Twin Energy นะครับติดปุ๊บจึงโจมตีได้เลยเพราะว่ามันถือว่าเป็นโปเกมอนเออมันเป็นถือว่าเป็นอ่าไร้สีสองลูกนะครับซึ่งตัวตัวนี้ก็ใช้ท่าไร้สีสองลูกเหมือนกันในการโจมตีติดปุ๊บอ่าอันนี้ลงมาก่อนสิ ติดปุ๊บตีได้เลย อ่าสมมติว่าสมมตินะตีสามสิบบวกใช่ปะบวกกับจี้พื้นฐานสีละสามสิบสมมติว่า บนมือเรามีเก้าสีเลยนี่คือฝันเฟื่องอยู่นะฮะแบบฝันเฟื่องเลยเนี่ยเก้าสีก็คืออะไรลูกละสามสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกสามสิบก็คือตีสามร้อยนะครับนี่คือ ดาเมจ สูงสุดของตัวนี้ที่ทำได้นะตีสามร้อยนะครับผม ในกรณีที่มีเก้าสีเลยนะในมือโชว์ให้เขาดูเลยโชว์ปัดเสร็จปั๊บไม่ต้องทำเลยไม่ต้องทิ้งไม่ต้องกลับ deck อะไรนั้นโชว์ปุ๊บตีสามร้อยแล้วเหมือนเดิมก็กลับขึ้นมือเหมือนเดิม ง่ายไหมฮะอาจจะดูง่ายนะแต่ก็ก็ง่ายแหละ <laughs> พูดอะไรเนี่ย เออประมาณนี้ฮะก็ท่าตีของ โดเบิล คือนี้นะฮะก็คือ damage หลักของของ deck นี้นะใช้ตัวนี้นะอืม นี่ที่จะบอกนะครับผม แต่อ่ะเรามาดูกันนะครับผมสมมติว่าตั้งบอร์ดนะครับเราจะตั้งบอร์ดยังไง สมมติว่าเราควรจะเปิดด้วยฮิมังกะนะครับถ้าหากว่าเราไม่มี โปเกมอนแบบ เยอะๆเราต้องการฮิมังกะสัก สองถึงสาม ตัวนะครับเพื่อแปลงร่างเป็นวาตะชิรากะ อ่าแล้วก็ติดจี้ให้เขาสักหน่อยแล้วกันนะ อะไรก็ได้เพราะว่าท่าแรกเขาใช้จี้ใสนะครับ จะติดสีอะไรก็ได้อ่ะเราเราก็ใช้ท่าเรียกเพื่อนเลยก็คือเอาโปเกมอนพื้นฐานนะครับมากสุดสามใบจาก deck นะมาวางที่ bench อ่ะแล้วก็ นี่เลยตั้งเขาเลย อย่างนี้เลยก็ได้อืม อ่ะสมมติว่าเราก็เสร็จละเรียกไปปุ๊บแล้วตัวนี้จะปล่อยหมดสภาพไปก็ได้สมมติหมดสภาพไปแล้วเอะโดนตีตายไป ไม่เป็นไรก็เอาโดบูขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาถึงตาเรานะครับแล้วก็วางโดบูอีกตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเราไม่ต้องแปลงร่างไงก็ลงมาโจมตีได้เลย แล้วก็ทำการนะฮะที่เราวาง turn ที่แล้วนะครับที่มันกะแปลงร่างเจ้าพิเออนี่เลยวาตะชิรกะนะครับให้ได้มากที่สุดเลย ความสามารถของเขานะครับผม เอ่อมันบอกว่าเอาพลังงานพื้นฐานนะครับสองใบจาก deck ขึ้นมืออะไรก็ได้ด้วยนะสีอะไรก็ได้ด้วยนะ ถ้าหากว่าเราแปลงร่างได้สามตัวแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาจี้ที่เป็นแบบนี้ สีอะไรก็ได้ หกใบใน turn นี้ที่เราจะเอาขึ้นมาสมมติว่าเราใช้ความสามารถตัวนี้ตัวแรกอ่ะสองใบนี้ตัวที่สองสองใบนี้ตัวที่สามสองใบนี้ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ ยังมีนี่นะฮะโอโดริโดริ จี เอ็กซ์ นะครับผมความสามารถของเขานะครับผมถ้า turn ที่แล้วนะครับโปเกมอนของเรานะครับหมดสภาพไปนะ เราสามารถใช้ความสามารถเขาได้ก็คือจั่วเพิ่มสามใบ อ่าเราก็จั่วมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อแบบหาจี้ หาจี้ที่แบบเรายังไม่ได้เรียกขึ้นมาเพื่อมันจะขึ้นมาในสามใบที่เราจั่วอันนี้นะ คราวนี้เราจะต้องหาจี้ Twin Energy นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เขาโจมตีได้แบบติดปุ๊บโจมตีได้เลย แล้วก็นี่เลยครับใช้นี่เลยกุดมาฮาลานะครับผม การ์ดใบนี้นะครับ เพียงแค่เราทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบนะครับ อ่ะสมมติว่าเราทิ้งไปละสองใบปึ๊บปึ๊บ เราสามารถเอา Energy พิเศษหนึ่งใบ Stadium หนึ่งใบ แล้วก็อุปกรณ์ติดโปเกมอนอีกหนึ่งใบ อย่างละหนึ่งใบอ่ะสามใบเนี้ยขึ้นมือจาก deck นะ เราจะเอาอะไรขึ้นมาก็นี่แน่นอนนะครับ Twin Energy หนึ่งละ Training Court ซะหน่อยเป็น Stadium นะ แล้วก็อุปกรณ์ติดโปเกมอนใช่ไหมเราก็อาจจะเอาลูกโป่งก็ได้แล้วแต่เรา หรือจะไม่เอาขึ้นมาก็ได้แต่เอามาหน่อยเอามาเหอะไม่เสียหายอะไรนะ อืมเอามาปุ๊บใช่ไหมเราก็ติดให้เขาเป็นซะหน่อยละกัน แล้วก็เราก็ใช้ Training Court นะครับผมเอาจี้ที่เราติดไปเมื่อกี้ที่แบบฮิมิกะหมดซอไป turn ที่แล้วอะที่เราเนี่ยอยู่ในหลุมอะก็ใช้ความสามารถ Training Court นะครับก็คือเอาจี้พื้นฐานนะครับจากหลุมหนึ่งใบขึ้นมือได้ก็คือเอาไปเนี่ยขึ้นมาเพิ่ม ดาเมจ ได้ ตอนนี้บนมือเราก็จะมีกี่ใบละมีเจ็ดใบละเห็นไหม ฟึบฟับนี่ ก็คือหกใบที่เรียกจากสามใบนี้แล้วก็อันนี้คือ Training Court ใบไหนวะ ใบนี้ใบนี้ใบนี้ที่เรียกขึ้นมาเพิ่มเป็นเจ็ดใบละเนี่ยขั้นต่ำก็คือเจ็ดใบละตอนตอนนี้แล้วก็อาจจะจวดได้อีกสามใบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่เจ็ดใบนี้ก็จะตีได้หลายตีเท่าไหร่ละเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบเป็นสองร้อยสี่สิบ ดูตัวนี้ก็จะตีสองร้อยสี่สิบปึ้ง แล้วก็กลับขึ้นมือ ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่น อ่าเดี๋ยวเรามาดูของใช้กันเล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยจริงๆ เริ่มที่มิวก่อนแล้วกันเนาะง่ายๆครับคือถ้าเราเป็นเด็คที่มีเลือดค่อนข้างน้อยดูแต่ละตัวนะฮะสังเกตว่าเลือดน้อยมากแปดสิบอย่างนี้ แปดสิบ แปดสิบน้อยมากตายได้ง่ายเลยแล้วถ้าหากว่าโดนล้วง bench โจมตีโดน bench แย่แน่ๆ ก็วางมิวเลยฮะ bench เราก็จะปลอดภัย ไม่โดน ดาเมจ อะไรทั้งนั้นนะครับ อ่าต่อไปเป็นเลเวลบอลนะครับการ์ดใบนี้สามารถเอาโปเกมอนที่มี เอช พี เก้าสิบ หรือน้อยกว่าขึ้นมือได้จาก deck นะครับ ได้ทุกตัวเลยฮะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวฮิเมงกะก็ได้ครับมิวก็ได้ฮะตัวไหนก็ได้ครับเพราะว่า เอช พี เราน้อยมากใน deck นี้นะครับสำหรับใบนี้มีประโยชน์มากๆนอกจากนี้แล้วก็ยังมีควิกบอลที่เป็น การ์ดสามัญประจำ deck ด้วยนะฮะที่แบบใส่ทุก deck อยู่แล้วที่เรียกพื้นฐานแต่อันนี้เรียกพื้นฐานไง แต่อันนี้มันเรียกอะไรก็ได้ไงจะเป็นโปเกมอนวิวัฒนาการก็ได้ไงแต่ว่าเลือดต้องเก้าสิบหรือน้อยลงมานะฮะ ต่อไปหรือเราจะใช้เครื่องหอมก็ได้เครื่องหอมเอาไว้เรียกนี่ครับวาตะชิรากะโดยตรงนะฮะอย่างเดียวเลยตัวเดียวเลยการ์ดใบนี้นะ แล้วก็มีกู้คืนพลังงานนะครับผมการ์ดใบนี้ก็สมมติว่าเราทำการทิ้งอะไรไปแล้วอ่ะแบบมีจี้จี้พื้นฐานน่ะ อยู่ในหลุมอ่ะเยอะมากเลยแบบสองใบอย่างเงี้ยเราต้องการน่ะมาเพิ่ม ดาเมจ ก็ใช้กู้คืนนะครับเอา จี้พื้นฐานจากหลุมนะครับผมมากสุดสองใบนะครับขึ้นมือเอาขึ้นมือเติม ดาเมจ ได้ นะครับนี่ตีตีแม่งเลยประมาณนี้นะครับผม ก็หมดละวิธีการเล่นก็คือโดเบลนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย มาครับเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของ deck โดเบิลกันนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อาร์เมอร์กานะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ วางอาร์เมอร์กาวีนะครับไว้ที่ bench หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโดบิลเลอร์นะครับ ขึ้นมาวางที่ bench ติด Energy Coating ให้กับ Armor Guard V ที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถซาเชียนนะครับดาบไร้พ่ายจั่วสามใบแล้วจบ turn นะครับผม มาฝั่งของโดเบิลนะครับ ติด Energy ไฟฟ้านะครับให้กับฮิแมงกะนะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดหมดมือนะครับของสองฝ่ายไว้ใต้ deck นะครับแล้วก็คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้าม จั่วสี่นะครับ แล้วก็ใช้ท่าโจมตีนะครับเรียกเรียกเพื่อนนะครับผมเอาโปเกมอนพื้นฐานนะครับมากสุดสามตัวนะครับจาก deck มาวางไว้ที่ bench นะครับ เอาฮิมะกะสองตัวแล้วก็โดเบิลนะครับหนึ่งตัวนะครับ มาวางที่ bench แล้วก็จบ turn นะครับผมกลับมาที่อาร์เมอร์กานะฮะ ติดลูกโป่งให้กับซาเชนวีนะฮะ แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะฮะเอาอาร์เมอร์กาวีขึ้นไปนะ แล้วก็วางยาริวตันนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเขานะฮะสลับการ์ดบนมือเราหนึ่งใบกับ top deck นะครับ แล้วก็วาง ลูคาเมลตาเชียน จี เอ็กซ์ นะครับที่ bench แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่วใหม่เจ็ดใบ แล้วก็ใช้ควิกบอลเอาเดเดเนะ จี เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับผม ติดจี้เหล็กนะครับให้กับลูคาเมล จี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ใช้เมทัลซอสเซอร์นะครับเอาจี้เหล็กจากหลุมนะครับมาติดโปเกมอนเหล็กที่ bench นะครับผม ติดที่ลูคาเมลนะฮะแล้วก็วางเดเดเนะนะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่วใหม่หกใบนะครับเหมือนจะหา โดทาคูนนะครับผม แปลงร่างอเมริกา จี เอ็กซ์ เอ้ยไม่ใช่อเมริกา vmax นะครับผม แล้วก็อเมริการีทีนะครับเอาลูคาเมล จี เอ็กซ์ ขึ้นมา แล้วก็โจมตีท่าแรกนะครับห้าสิบ ดาเมจแล้วก็สามารถเอาจี้เหล็กจาก deck มาติดตัวเองได้หนึ่งใบนะครับก็น็อกเอาฮิมกะไป take ไปหนึ่งไพ่นะครับ กลับมาฝั่งของโดเบิลนะครับ ติด Twin Energy ครับผมให้กับโดเบิลตัวหน้า แล้วก็ใช้เลเวลบอลนะครับผมเอาโปเกมอนที่มี เอช พี เก้าสิบหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือนะครับ เอาวาตะชิรกะนะครับขึ้นมา แปลงร่างนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ใช้แมรี่อีกครั้งหนึ่งครับผมเอาการ์ดหมดมือนะครับไว้ใต้ deck ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่ว สี่ครับ แล้วก็ใช้เลเวลบอลอีกหนึ่งลูกนะครับผม เอาวาตะตัวที่สองนะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยควิกบอลนะครับ เอาโอโดริโดรินะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถนะครับจั่วสามใบเพราะว่า turn ที่แล้วฝั่งเรามีตัวที่หมดสภาพนะครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของวัตตะชิรกะทั้งสองตัวนะครับผมเอาจี้พื้นฐานจาก deck นะครับสองใบขึ้นมือก็เอา มารวมทั้งหมดสี่ใบนะครับ ขึ้นมือไป แล้วก็โจมตีนะครับผมสี่ใบนะครับผม สี่ สามสิบสองครับบวกกับ ดาเมจต้นอีกสามสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาเมจนะครับผม กลับมาฝั่งของอเมริกานะครับผม เอ่อใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับผมทิ้งการ์ดบนมือโจมมาเจ็ดใบเหมือนจะหาโดบิลเลอร์นะครับผมเอ้ยหาโดทาคูนะครับแต่ยังแปลงร่างไม่ได้ครับตอนนี้ วางลงเป็นไฟไร้คนนะครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของยาเรลูตันนะครับผมสลับการ์ดบนมือกับ top deck หนึ่งใบ ลงบนไฟไร้คนนะครับทำให้ความสามารถของโปเกมอน จี เอ็กซ์ นะครับหายไปนะครับผม แล้วก็ติด Energy Coating ให้กับลูคาเมล จี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับน็อกเอาท์ไป ทางฝั่งของโดเบิลนะครับผม ติด Twin Energy นะครับให้กับโดเบิลตัวหน้า แล้วก็ใช้กุตมาทาราครับผม ทิ้งการ์ดสองใบนะครับเอา stadium หนึ่งใบแล้วก็อุปกรณ์นะครับแล้วก็จี้พิเศษนะครับได้อย่างละใบขึ้นมือจาก deck แล้วก็วาง Training Court นะครับผม ทับโลปั่นไฟไปนะครับ แล้วก็ติดลูกโป่งให้กับวาตะชิรากะนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของโอโดริ จี เอ็กซ์ นะครับผมจั่วการ์ดสามใบเนื่องจากมีโปเกมอนที่หมดสภาพในเดือนที่แล้วนะครับ ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโดเบิลนะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถ Training Court ครับเอาจี้พื้นฐานจากหลุมขึ้นมือได้หนึ่งใบ แล้วก็ใช้ความสามารถของวัตตะชิรากะตัวแรกนะครับเอาจี้นะครับพื้นฐานสองใบจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็โจมตีนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาเมจนะครับผมเนาะเอาลูคาเมล จี เอ็กซ์ ไปนะครับผม take prize ไปสามนะครับผม มาฝั่งของอเมริกานะครับ ติด Energy เหล็กนะครับให้กับอเมริกา vmax ตัวหลังนะครับ แล้วก็ใช้ Metal Saucer นะครับผมเอา จี้เหล็กจากหลุมมาติดโปเกมอนเหล็กที่ bench นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของลิงนะครับสลับหนึ่งใบจากการ์ดมือที่ top deck แล้วก็รีทีทซาเชียน V ลงมานะครับอเมริกา vmax ขึ้นไป แล้วก็โจมตี สองร้อยสี่สิบ นะครับผม น็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ไปอีกหนึ่งนะครับผม กลับมาฝั่งของโดเบิลนะฮะ ใช้ Tool Scrapper นะครับ สามารถเอาอุปกรณ์นะครับที่ติดโปเกมอนนะครับสองใบฝั่งตรงข้ามทิ้งได้ เอาลูกโป่งทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ติด Twin Energy นะครับให้กับโดเบิลนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถ โอโดริ จี เอ็กซ์ นะครับผม จั่วการ์ดสามใบ แล้วก็ใช้คันเบ็ดธรรมดานะครับผม เอาโปเกมอนสองใบกับจี้พื้นฐานสองใบเข้า deck ได้นะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือนี้เอาโดเบิลนะครับสองใบเข้า deck เอาโดเบิลกับฮิปังกะนะครับ เปลี่ยนใจ แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับผม เอาโดเบิลนะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถเทคนิคคอร์นะครับ เอาจี้พื้นฐานจากหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็วางมิวที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ โอ้อันนี้คือเต็ม steam เลยนะครับผม เก้าใบนะฮะ ใช่ไหม เก้าใบเลยนะครับ บวกกับแรงต้นนะครับ สามสิบ ก็ตี สามร้อยนะครับ โอ้โห เป็นไปได้ สามารถตี สามร้อย ได้ แต่ก็ยังน็อกเอาอาเมริกาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลือดอเมริกานี่ไม่ใช่ สามร้อย นะครับ สามร้อยยี่สิบ มาฝั่งของอเมริกานะครับผม ใช้ควิกบอลนะครับ อามาชาโดนะครับ ขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถนะครับทำลาย stadium นะครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของลิงนะครับผมสำหรับการ์ดบนมือเราหนึ่งใบที่ top deck นะครับ แล้วก็ใช้ตาประทับ reset นะครับผมเอาการ์ดหมดมือนะครับ เข้า deck นะครับ แล้วสับนะครับ แล้วก็จั่วใหม่ตามไพ่ที่เหลือนะครับ ก็คือสามใบ แล้วก็ใช้โมมินะครับผม heal เอช พี ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นโปเกมอนวิวัฒนาการนะครับ แต่ว่าต้องทิ้งจี้ทั้งหมดเลยที่ติดอยู่ แล้วก็ใช้ความสามารถของซาเชียนวีนะครับ ดาบไร้พ่าย จั่วการ์ดสามใบแล้วจบ turn นะครับ แต่ว่าสามารถติดจี้เหล็กที่เจอในนั้นได้นะครับ เหมือนจะแปลงร่างระฆังไม่ได้ครับ โดตาคูนไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ของฝั่งของโดเบิลนะครับ ใช้ความสามารถของวาตาศิลกะทั้งสองตัวนะครับ เอาจี้พื้นฐานนะครับ ขึ้นมากดรวมเป็นสี่ใบนะครับ ติดจี้พลังจิตให้กับโดเบิลตัวหลังนะครับ แล้วก็คำสั่งบอสนะครับผม เอาโดเบลเลอร์นะครับขึ้นมา เนื่องจากแปลงร่างไม่ได้สักทีใช่ไหมก็เรียกมาตบเลยนะฮะ ก็โจมตีนะครับ หกสิบ ดาเมจนะครับ ก่อนน็อกเอาท์ไปนะครับ กลับมาฝั่งของอเมริกานะครับผม ใช้ควิกบอลนะครับ แต่เหมือนจะไม่เจอนะครับผม เหมือนจะหาโดเมลเลอร์นะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะฮะ แหม่ ใช้ความสามารถของลิงนะครับผม สลับการ์ดหนึ่งใบที่มือที่กับ top deck นะฮะ แล้วก็ใช้ดาบไร้พ่ายนะครับของซาเชียนนะครับ จั่วการ์ดสามใบ แล้วก็จบ turn นะครับผม แหมเหมือนการ์ดจะไม่ค่อยเป็นใจนะฮะ กลับมาฝั่งของโดเบิลนะครับผม ความสามารถของวัตตะชิรากะนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับ เอาจี้พื้นฐานนะครับ จาก deck ขึ้นมือ รวมสี่ใบ แล้วก็ใช้คำสั่งบอสนะครับ เอาซาเชียนวีขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการโจมตีนะครับ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมเอ่ย หกใบ ใช่ครับ เจ็ดใบบวกกับแรงต้น ก็น็อกเอาท์ไปนะครับแล้วเทปไบไปครับ แล้วเดโดเบิลฝ่ายชนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ deck โดเบิลนะครับ ผมว่าเป็นเป็น deck ที่ deck ไพ่เดียวที่ค่อนข้างตีแรงนะฮะ แล้วก็การที่จะเอาจี้พื้นฐานมา มาใช้โจมตีเนี่ย มันก็ทำได้ได้ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก มีวาตะชิรกะนะครับ คอยซับอยู่นะครับผม เพียงแต่เราอาจจะต้องหาจี้ Twin Energy นะครับ ในการเอาให้มันขึ้นมาเพื่อจะติดโดเบิลได้ทุก turn นะครับ เพื่อจะแบบเป็นตัวสำรองในการโจมตีใน turn ถัดไปนะครับ ถ้าเพราะถ้าหากว่าเราหาจี้ Twin ไม่ได้เนี่ย มันอาจจะทำให้เราเกมช้าลงนะครับผม เพราะว่าเราจะอาจจะแบบติดจี้ได้แค่ turn ละใบก็คือจี้พื้นฐานนะครับ เพราะว่าโดเบิลมันใช้สองจี้ในการตีนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ต้องทำใน turn นั้นก็คือต้องหา Twin Energy นะครับ มาติดให้ได้ แล้วก็ผมว่ามันเป็น budget deck ที่ค่อนข้าง เล่นได้ เอาไปเล่นได้ แต่อาจจะแพ้ทางตัวที่แบบว่าวาง damage นะครับผม เพราะว่าถึงเราจะมีมิวนะครับ ถึงเราจะกัน damage ด้วยมิวได้ แต่ว่าเราไม่สามารถกัน damage ที่เป็นการวาง damage ได้นะครับผม มันก็เลยอาจจะทำให้เราสามารถน็อกเอาท์ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าโปเกมอนของเราเนี่ยค่อนข้าง เอช พี น้อยนะฮะ น้อยเลยแหละครับผม อันนี้คือข้อเสียของ deck นี้นะครับ คือ เอช พี น้อย แต่ข้อดีก็คือเล่นได้นะครับผม แล้วก็ไม่ยากนะฮะ ดาเมจก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม อาจจะน็อกเอาท์ vmax ไม่ได้ในช็อตเดียวนะครับ แต่ว่าตัว V ทุกตัวนี่ รับรองว่าแตกกระเจิงนะครับผม ก็ ลองเอาไปเล่นดูได้นะสำหรับ deck นี้ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีงบนะฮะ deck นี้ถือว่าถูกมากนะครับผม เรียกว่าไม่มีราคาดีกว่า <laughs> แต่ว่าผมให้ราคาเขานะ อืม ก็สุดท้ายท้ายนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ใน คลิปคอนเทนต์แนะนำเด็คคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ